จัดไฟแนนซ์ได้เลยแบบไม่ต้องจองครับ
ไม่ต้องจองครับ
เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับให้ความประหยัดน้ำมันมากๆและตัวเครื่องยนต์เนี่ยยังใหม่กิ๊บครับเอาไปเลยครับของขวัญมูลค่า สามหมื่น บาท
สามหมื่นบาท
เป็นรถในฝันของใครหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่คันนี้ต้องบอกว่าจัดไฟแนนซ์ได้เลยแบบไม่ต้องจองครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader ปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพนี่ใหม่มากๆเลยนะอย่างกับป้ายแดงเลยเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากนะครับด้านหน้ามีไฟที่เป็น bi-beam แอล อี ดี ครับตัวนี้เป็นไฟ projector lens นะพร้อมกับไฟตัดหมอกตัดกันชนหน้าด้วยสไตล์ที่เป็นสีดำนะครับคุมโทนและที่สำคัญนะให้ความดุดันมากกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กแบบ two-tone รวมถึงยางที่ได้มานะครับเป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ตรงรุ่นเลยนะครับในส่วนของเบาะภายในก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction พร้อม paddle shift หน้าจอขนาดใหญ่ครับรวมถึงการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto คันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในจอนี้ก็ดูชัดเจนดีนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ขับเคลื่อน โฟร์ wheel ครับเบาะด้านหลังรองรับการติดตั้ง ISOFIX และคาร์ซีทเช่นเดิมครับพื้นที่จัดเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างนั่งสบายเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานมากๆนะครับเพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สอง จี ดี นั่นเองเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับให้ความประหยัดน้ำมันมากๆและตัวเครื่องยนต์เนี่ยยังใหม่กิ๊บครับสภาพห้องเครื่องยังใหม่ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมระบุในสัญญาให้ครบถ้วนเหมือนเดิมครับคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน นะครับใครที่เกิดเดือนนี้เอาไปเลยครับของขวัญมูลค่า สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 ครับวันนี้บัสขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ